ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานปล่อยรถนำเครื่องอุปโภคบริโภคที่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคณศูนย์รับบริจาควัดโคกพลูเพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ
ที่วัดโคกพลู ตำบลหนองหลวง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานปล่อยรถนำเครื่องอุปโภคบริโภค ที่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค ณ ศูนย์รับบริจาควัดโคกพลู เพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดตาก โดยมีพระประสิทธิศิลคุณ รักษาการเจ้าคณะจังหวัดตาก เจ้าอาวาสวัดโคกพลู นางสาลิสาพิรมรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก นายสุพัฒน์เมืองมัจฉา ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตาก หน่วยทหารจากมณฑลทหารบกที่ 310 และกองกำลังนเรศวรโรงเรียนพลูหลวงวิทยา และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดตาก ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ศูนย์รับบริจาคเครื่องบริโภคอุปโภค เพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคที่ผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป ได้นำสิ่งของมาบริจาคที่วัดโคกพลูอาทิ น้ำดื่มอาหารสำเร็จรูป นมขนมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋องและสิ่งของจำเป็น ในการป้องกันโควิด -19 ไปมอบให้แก่วัดดอนแก้วตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาด โดยได้รับการสนับสนุนรถบรรทุก พร้อมกำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ 310 และกองกำลังนเรศวร เพื่อนำไปมอบต่อให้แก่พระภิกษุสามเณรและประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ดังกล่าวต่อไป ทั้งนี้จังหวัดตากขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมถวายเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อถวายการอุปถัมภ์แด่พระภิกษุสามเณรในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 สามารถถวายการอุปถัมภ์ได้ที่วัดใกล้บ้านหรือวัดโคกพลู ตำบลหนองหลวง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก หมายเลขโทรศัพท์ 081 962 0268 พระประสิทธิศิลคุณ 081 533 9988